มีใครกันที่มาแอบคิดถึงคุณ แล้วก็มีการมาแอบสอดส่องดูชีวิตของคุณด้วย ลองมาเช็คกันนะคะว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร ใครที่ผ่านมาเจอเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ อืม มีการมาส่องจริงด้วย ไหนดูซิเขาเป็นใคร โอ้ คนที่มาส่องคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เคยคุยกันนะคะ แล้วตอนนี้มีปัญหากันบล็อกกันไปนะ คนนั้นแหละ แล้วมาส่องได้ไงในเมื่อบล็อก ก็มันจะมีอยู่สองประเด็นนะ ประเด็นที่หนึ่ง เขาก็เอา account อื่นมาส่องนะคะ account อื่นมาส่อง ใช้ account ของเพื่อนประมาณนั้น หรือประเด็นที่สอง เขาก็ปลดบล็อกมาส่องนะคะ พอส่องเสร็จเห็นชีวิตคุณแล้ว เขาก็บล็อกกลับไปอีกทีหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้ชัดเจนมากว่าเป็นคนที่บล็อกกัน แล้วก็เป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อน อาจจะเป็นแฟนหรือเป็นคนคุย ไพ่ใบนี้มันมีโปรเจกต์ มันมีแผนงานไง อาจจะเป็นคนที่เคยเป็นแฟนกัน แล้วก็เคยวางแผนชีวิตร่วมกันก็ได้นะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้มันก็มี มีการนิ่งเงียบกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทีนี้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ ความรู้สึกของเขานะ อารมณ์แบบพอจะไปเนี่ยเห็นไหม น้องม้าเนี่ยจะเดินข้ามแม่น้ำแต่น้องม้าก็หยุด คือจะไปแล้วอะ มีการบล็อกมีการเลิก แต่พอจะไปแล้วมีความลังเลนะคะ มีความลังเลว่าจะไปดีไหม แต่ก็ใจก็โดยรวมหมอว่าก็ยังไปไม่ได้ เพราะถ้าไปก็คงไปแล้วล่ะ แต่เนี่ยยังอยู่ตรงนี้ แล้วไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ที่บอกว่าเขายังขอทบทวนอยู่ ทบทวนอยู่ว่าจะเอายังไงดี มีการมาส่องไง เนี่ยมาส่องด้วยนะคะ แล้วก็พอมาส่องแล้วอ่ะ เขาก็รู้สึกเสียดายคุณ เห็นไหมเนี่ย คุณนั่งถือเหรียญอยู่ตรงเนี้ย เขารู้สึกเสียดายคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะกลับไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะ วัยเรียนก็เป็นในเรื่องของการเรียน การศึกษา การพัฒนาตนเอง เพราะไพ่ใบนี้สามเหลี่ยมอ่ะ คือการพัฒนาเนี่ย เหรียญน่ะ เป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ย เขามองว่าช่วงนี้คุณกลับไปรักตัวเอง ไปพัฒนาตัวเอง แล้วมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณอ่ะ มันเริ่มที่จะมีเป้าหมาย แล้วมันก็ดูน่าสนใจอ่ะ เออ ถ้าคุณยังไม่ทำก็รีบไปทำซะ เพราะว่าเขามาส่อง ส่องแล้วก็คิดถึง ส่องแล้วก็อยากที่จะกลับมาพูดคุย อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะตอนนี้เขามาแนวลังเลแล้วอะ บล็อกกันไปแล้วอะ ตัดขาดกันไปแล้ว แต่ยังมีการมา มาแบบว่ามาแอบส่อง มาคอยติดตามดูความเคลื่อนไหวของคุณ ไพ่ใบนี้คือการทบทวน ทบทวนความสัมพันธ์ ไพ่ใบนี้คือจะไปแล้วแต่ยังไปไม่ได้ ส่วนไพ่ใบนี้อยากกลับมาพูดคุยเพื่อแก้ไขปัญหา ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือ energy คือมาส่องแล้วเห็นคุณดูดีอะนะคะ ดูมีเป้าหมายชัดเจน ดูรักตัวเอง แล้วก็รู้สึกเสียดายนะคะ มีความเสียดาย คนคนนี้แหละที่บล็อกกันแล้วอะนะคะ เขามาตามสอดส่องดูคุณแล้วก็คิดถึงคุณด้วยนะคะ กดหัวใจ คอมเมนต์ แชร์ รีโพสต์ เป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ